ผมฉีดแล้วครับผมฉีดแล้วหลังจากที่สอบถามว่าแพทย์พยาบาลและบุคลากรที่เสี่ยงกว่าเราเนี่ยเขาได้รับฉีดแล้วร้อยทั้งร้อยผมก็เลยไปฉีดเมื่อ วันที่6เดือนนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ไม่มี อันตรายใดๆทั้งสิ้นเพราะคนที่ไปฉีดวันนั้นก็มีคนที่อายุมากกว่าผมคือคนอายุเกือบ90แล้วคนหนึ่งด้วยก็ไม่มีอาการอะไรครับ ที่โควิด -19 รุนแรงอยู่เนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่า มาตรการ ที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขแนะนำก็คือการฉีดวัคซีน แต่ว่าโดยที่อย่างที่เราทราบว่าวัคซีนก็ยังไม่สามารถที่จะ ฉีดได้ทั้งประเทศ ดังนั้นช่วงเวลาดังกล่าวนี้ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดในคำแนะนำของ ผู้รู้ทางด้านแพทย์ด้านสาธารณสุขก็คือการสวมหน้ากากป้องกัน ในโอกาสที่พบปะกันหรือว่าไปสังสรรค์หรือไปงานอะไรก็ตาม เมื่อออกจากบ้านแล้วให้สวมหน้ากาก เพราะว่าหน้ากากสามารถป้องกัน ฝอยละอองที่มันมีการพูดผ่านซึ่งกันและกันได้ข้อบังคับนี้กำหนดไว้ทั่วประเทศ แต่ปรากฏว่าประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราเรียกว่ากลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มที่มีสถานภาพ น้อยหน่อย มีฐานะไม่ดี หาหน้ากากก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อไม่นานมานี้มีการสุ่มความเห็นว่าค่าใช้จ่ายในช่วงนี้อะไรที่หนักก็ปรากฏว่า มีคนบอกว่าค่าหน้ากากเนี่ยเป็นรายจ่ายที่เป็นภาระเพิ่มขึ้นมาใหม่ ดังนั้นก็ผม ในฐานะที่เป็น ประธานของมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคมด้วยก็ได้รับมอบหน้ากากมาจากภาคเอกชนนะครับเช่นสมาคมของ คนไทยเชื้อสายจีนสมาคมฮกเกี้ยน สมาคม มูลนิธิ CPO เหล่านี้มอบมาให้1 ล้านกว่าชิ้น ก็เลยนำไปแจกจ่ายเดิมทีเดียวได้มาแสนกว่าชิ้นก็ไปที่14จังหวัดภาคใต้แต่ตอนหลังมีองค์กรเหล่านี้ก็ทราบเขาก็เลยมามอบให้อีกเป็นล้านชิ้นนะครับก็เลยคิดว่า ใช้โอกาสช่วงปิดสมัยประชุมเองออกมามอบให้กับแต่ละจังหวัดเพื่ออย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารในแต่ละจังหวัดและโดยเฉพาะยิ่งก็คือ คนที่รู้ดีว่า ชาวบ้านที่อยู่ในฐานะยากลำบากนี่อยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนในพื้นที่เองมันก็อาศัยอสมอสมและอปมเหล่านี้ครับที่ไปดูแล้วก็แจกจ่ายไปจำนวนก็ไม่มากนักแต่ว่าเป็นกำลังใจเพื่อลดช่องว่างเล็กๆน้อยๆให้กับสังคมครับอันนี้เป็นความเอื้อเฟื้อที่ขณะนี้ต้องพอใจว่าคนในสังคมนี้มีความห่วงใยซึ่งกันและกันเพราะนั้นผมคิดว่าเรามาช่วยกันแต่ละด้านนอกเหนือจากรณรงค์ให้คนฉีดวัคซีนเมื่อเรามีวัคซีนพร้อมแล้วขณะนี้ก็ต้องรณรงค์ให้สวมหน้ากากครับผมครับ
ในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
ครับผม
สิ่งที่ท่านอยากจะฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่เราต้องไม่ประมาทนะครับ โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ไม่เลือกปฏิบัตินะครับต้องยอมรับว่า ประเทศที่พัฒนาแล้ว มีคนติดเชื้อมากกว่าเราแล้วก็ตายมากกว่าเราเป็นแสนๆคน เพราะฉะนั้นโรคนี้ก็เป็นโรคที่ไม่เลือกปฏิบัติคือสามารถติดได้กับคนทุกฐานะ ฉะนั้นคนที่จะอยู่รอดก็คือที่ไม่ประมาท ป้องกันได้ก็แนะนำพี่น้องว่าอย่าไปประมาท อย่าไปคิดว่า ไม่สำคัญ อย่าคิดว่าเราออกไปนิดเดียวไม่ต้องสวมหน้ากากประเดี๋ยวเราไปติดมาเช่นเข้าไปในตลาดเราไม่มีโอกาสรู้ว่าใครติดหรือไม่เมื่อไปสนทนาไปคุยกันมันก็โอกาสติดได้ทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ประมาทตามแนวทางที่พวกเราส่วนใหญ่ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วก็สวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกไป นอกบ้านครับ ก็รณรงค์อีกครั้งหนึ่งก็ช่วยรณรงค์ก็คือเมื่อ วัคซีนมาแล้วพี่น้องก็ต้องไปฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ไป ลงทะเบียนเพื่อขอฉีดวัคซีนนะครับเพื่อเพิ่มจำนวนคนที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนครับเข้าใจว่านี้เป็นคำแนะนำที่ดีที่สุดของไม่ใช่เราครับคือผู้ที่รู้ดีกว่าพวกเราครับ
ประเด็นวัคซีนนะท่านกล่าวเพื่อความมั่นใจกับประชาชนด้วยครับ
วัคซีนใช่ไหมครับผมคิดว่าผมฉีดแล้วครับผมฉีดแล้วหลังจากที่ สอบถามว่าแพทย์พยาบาลและบุคลากรที่เสี่ยงกว่าเราเนี่ยเขาได้รับฉีดแล้วร้อยทั้งร้อยผมก็เลยไปฉีดเมื่อ วันที่6เดือนนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ไม่มี อันตรายใดๆทั้งสิ้นเพราะคนที่ไปฉีดวันนั้นก็มีคนที่อายุมากกว่าผมคือคนอายุเกือบ90แล้วคนหนึ่งด้วยก็ไม่มีอาการอะไรครับ ขณะนี้ที่สภาขณะนี้ก็กำลังฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่สภาครับ วันนี้กะว่าฉีดสัก1,000 คนแต่แค่นี้ก็นายแพทย์สุขินที่ปรึกษาก็โทรศัพท์มาว่าขณะนี้ได้400กว่าคนแล้ว ครับ1ก็คือฉีดข้าราชการทุกคน2ก็สส3ก็ท่านเลขาธิการสภาก็อนุญาตให้คนขับรถสสแล้วก็ผู้ติดตาม1คน ฉีดได้เพื่อเข้ามา แต่ว่าเรียนพวกเรา เพื่อเป็นความรู้เล็กน้อยครับว่า โดยรัฐธรรมนูญได้กำหนดให้การประชุมสมัยสามัญปีละ2ครั้ง ครั้งละ120วัน ครั้งที่1สำหรับปีที่3นะครับ ก็คือนั่นหมายว่าเราสภานี้อยู่มา2ปีเศษแล้ว ครั้งที่1ก็จะเปิดประชุมวันที่22วันนี้ครับ แต่บางนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็เลยไม่ได้ประชุมทำไมต้องเป็นวันนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญก็บังคับเลยครับว่า วันสมัยประชุมสามัญของแต่ละปีนั้นให้ยึดเอาวันเปิดประชุมสภาวันแรกที่ในหลวงเสด็จ วันนั้นนะครับเป็นการเปิดประชุมวันนี้ก็ยึดอันนี้ตลอดไป4ปีเลยครับถ้าสภาอยู่4ปีก็ยึดวันนี้ เมื่อครบ120วันก็จะหยุด แล้วก็เปิดใหม่ในพฤศจิกานะครับมันก็ครบประมาณ กันยายน กันยาตุลาก็หยุดได้สักเดือนหนึ่งตอนนั้นพอพฤศจิกาก็เปิดต่อสภาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่เที่ยวนี้เนี่ยมันมีเรื่องสำคัญก็คือ1มีพระราชกำหนดเข้าสภาครับ พระราชกำหนด2ฉบับฉบับที่เกี่ยวกับเราก็คือฉบับดอกเบี้ย รัฐบาลแก้ดอกเบี้ยผิดสัญญาผิดนัดเวลานี้สมมติเราไปผิดนัดกู้เงินเขานะครับเขาคิดดอกเบี้ยร้อยละ7.5เขาแก้ใหม่เป็นร้อยละ3ครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ว่าคนเสียดอกเบี้ยก็ลดลงมาครึ่งหนึ่ง2งบประมาณรายจ่ายที่จะเป็นเงินเดือนผู้ว่าเงินเดือนผมเงินเดือนพวกเราที่เป็นพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยรวมทั้งค่าถนนหนทางอะไรก็แล้วแต่ เป็นงบประมาณปี 2565 ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญบังคับให้ต้องเสร็จภายใน105วัน นับตั้งแต่วันที่17พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเพราะถือวันนั้นวันที่งบประมาณมาถึงสภานับหนึ่งแล้ว105วัน เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่เราจะต้อง ทำงานเพื่อให้ สิ่งเหล่านี้ออกเนี่ยมันก็เลย บังคับให้เราต้องทำก็มีสมาชิกหลายคนไม่อยากประชุมอยากให้เลื่อนไว้2สัปดาห์ ผมก็ต้องถาม ทางรัฐบาลว่า รัฐบาลอยากให้เลื่อนไหม ถ้ารัฐบาลอยากให้เลื่อนไม่อยากต้องการให้คน 400-500 คนมาประชุม แจ้งมาแล้วพวกเราจะ ร่วมมือกัน แต่ว่าสมมติมารก็ดี ตัวแทนรัฐบาลนี่เขาบอกไม่เขาอยากให้ประชุมแต่ท่านต้องประชุมต่อ เพราะนั้นงบประมาณก็ต้องพิจารณาไปตามลำดับ ซึ่งก็ช้ากว่าที่สำนักงานกำหนดมา2-3 วันนั่นนะเขากำหนดให้มาวันที่26 27แต่ว่าตอนเขาบอก26 27เขาคงไม่นึกว่า26วันหยุด มันก็เลยต้องเป็นวันที่31หนึ่งกล่าวว่า3วันนะ วันที่31พฤษภาคมวันที่1มิถุนายนวันที่2มิถุนายนวันที่3วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินี ก็วันหยุดอีกเพราะนั้นก็คิดว่า3วันเสร็จแล้วก็ตั้งกรรมาธิการตอนตั้งกรรมาธิการนี่แหละครับต้องเตรียมห้องประชุมใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับนะ สำหรับคนมีการประชุมกัน เพื่อให้ผ่านไปได้ภายในกี่วันซึ่งก็ใช้เวลาหลายเดือนจนกว่าจบพอจบแล้วก็ต้องผ่านวุฒินะเพราะฉะนั้นกระบวนการกฎหมายงบประมาณนี้ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนก็เลยเล่าพวกเราฟังไว้นี่ก็เป็นความจำเป็น ที่ต้องมีการประชุม ผมก็ยินดีที่มีโอกาสมาเพราะว่า ยินดีมากท่านว่าตัวเลขของที่นี่นะผู้ติดเชื้อ ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าคิดถึงประชากรล้านกว่าคนเนี่ยถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับภาคใต้ภาคกลางโดยเฉพาะภาคกลางและกรุงเทพ ที่นี่ก็ต้องชื่นชมแต่ว่า ประมาทไม่ได้นะ ประมาทไม่ได้เพราะว่าคนที่คิดว่าไม่ติดพอไปสัมผัสเขาก็ติดนี่ตอนนี้กำลังยุ่งวุ่นวายว่าเมื่อคืนรายงานว่า คนงานของบริษัทที่ทำสภาเนี่ยติด5คน แต่อยู่ในแคมป์ที่นนทบุรีติด5คน เจ้าหน้าที่สภาที่เป็นเจ้าหน้าที่ติด5คนแต่นะแต่ว่าติดอยู่กับบ้านไม่ได้ติดที่สภา คนเหล่านี้ก็ไม่ให้เข้ามาในสภา เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่า โรคนี้มันสามารถติดได้ แล้วเราไม่รู้เลยครับว่าจบเมื่อไหร่ ระลอกนี้ยังไม่รู้มันจบวันที่เท่าไหร่ เพราะแต่ละวันมัน 2,000 3,000 เกือบหมื่นมีวันไปเอานักโทษด้วยแล้วนักโทษพอติดก็ติดหมดนะ เพราะห้องขังมันแคบ เพราะฉะนั้นตัวเลขของโควิด-19 เนี่ยคงจะผูกพันอยู่ แต่ไม่ใช่เฉพาะเราหรอกครับ ทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้ครับ ของเราถ้านับผู้ตายแล้วถือว่ายังต่ำกว่าแถวยุโรปเยอะเลยนะท่านนะแถวนั้นเนี่ยประเทศนึงตายเป็นหมื่นๆ ของเราตายไปตอนนี้ก็500-600 คนนะครับ ก็รวมตัวเลขแล้วก็ยังควรจะต้องเป็นกังวล เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวิธีที่จะช่วยชาวบ้านได้รับหนึ่งก็คือหน้ากาก พอได้ยินข้อมูลอย่างนี้ก็เลยหน้ากากมูลนิธิเขาก็เลยให้มาทั้งนั้น พอเขาเห็นผมออกไปด้วยตัวเอง ผมลงไป14 จังหวัดด้วยตัวเอง มูลนิธิเขาก็เลยอาสาสมัครช่วย ให้มา ก็ผมเราทั้งนั้นเราก็แทนที่จะให้เฉพาะ14 จังหวัด ซึ่งติดเชื้ออยู่เยอะ ก็ให้ทุกจังหวัดดีกว่า เพราะฉะนั้น วันนี้มันหยุด เกรงใจท่านผู้ว่ามากครับมุติมานะครับ ก็มามอบที่นี่หมื่น เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ศรีสะเกษนะครับ เมื่อเช้าผ่านมานครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็ไปจบบ้านท่านสุทัศน์เป็นหมื่น ที่อุบล คืนนี้ก็นอนที่อุบลครับ พรุ่งนี้ก็